รู้ไหม ชาวไทย มิตรกองทัพบกไทย เพิ่งบินไปดูปืนใหญ่รัสเซียถึงถิ่น ไม่ใช่แค่ไปดูแบบผ่านๆนะ แอดยืนยัน เพราะนี่คือการชมการฝึกยิงจริง ใช้กระสุนจริง ทุกขั้นตอนพลโทเกรียงไกรปราสาทสุวรรณรองเสนาธิการทหารบกนำคณะไปเยือนโรงเรียนนายร้อยทหารปืนใหญ่ของรัสเซีย ชมการฝึกครบตั้งแต่การตรวจการ ส่งคำขอยิง ปรับการยิง ไปจนถึงระดมยิงปืนใหญ่ และจรวดหลายลำกล้อง แต่แอดอยากชวนคิดทำไมต้องเป็นปืนใหญ่รัสเซียคำตอบอยู่ในสนามรบยูเครน เพราะปืนใหญ่คือหัวใจหลักที่รัสเซียใช้ได้ผล จนฝั่งนาโต้ยังต้องยอมรับรัสเซียเคยยิงกระสุนได้วันละหมื่นนัด พร้อมใช้โดรนจับเป้า แล้วสั่งยิงจบในไม่กี่นาที ยังมีกระสุนอัจฉริยะคลาสโนโพยิงนำวิถีด้วยเลเซอร์ แม่นยำสูง ระบบควบคุมใหม่ก็เร็วขึ้นมาก จนฝั่งนาโต้ยังยอมรับว่า kill chain ของรัสเซียไวขึ้นจนน่ากลัว พื้นที่อย่างบักมุตหรือเซเวโรโดเนตสก์ที่ยูเครนเสียไป ส่วนใหญ่ก็เพราะโดนระดมยิงจากปืนใหญ่ไม่หยุดพอกองทัพไทยไปถึง รัสเซียก็จัดเต็มทันที ไม่มีกักพร้อมเสนอความร่วมมือ ทั้งส่งนายทหารไทยไปเรียน ทั้งระดับนักเรียนนายร้อย และนายทหารชั้นสูง แอดว่านี่ไม่ใช่แค่ไปดูงานแล้วกลับ แต่มันคือการวางแผนระยะยาว เพื่ออัปเกรดปืนใหญ่ไทย ทั้งหมดนี้คือการเปิดฉากความร่วมมือทางทหารไทยรัสเซีย แล้วชาวไทยมิธล่ะ คิดว่านี่คือแค่การดูของ หรือการวางหมากอนาคตกองทัพไทย ฝากกดติดตามไทยมิธไว้ด้วยนะครับ แอดยังมีเรื่องแบบนี้อีกเพียบ เราเล่าเรื่องที่คนอื่นไม่กล้าเล่า เพราะแอดรู้ว่าคุณอยากรู้